สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกอหญ้าค่ะ ตอนนี้หนูงอแงค่ะ เพราะหนูง่วงนอนค่ะ แม่ไม่ให้นอนค่ะ กลางคืนหนูจะไม่นอนอีกค่ะ หนูจะนอนดึกๆเลยค่ะ เมื่อคืนก็ยังนอนเที่ยงคืนเลยค่ะ ใช่ไหมคะ วันนี้แม่ไม่ให้นอนเลยค่ะ 3 ทุ่มค่อยนอนค่ะ โอเคไหมคะ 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 น้องกอย่าโอเคไหมลูก โอเคไหม หมูกอย่า โอเคไหมคะ งงเงแล้วค่ะ ยังงงเงแล้วค่ะวันนี้จะไม่ไหวแล้วค่ะ ยังจะง่วงมากค่ะมันจะไม่ไหวแล้วค่ะ คุณแม่คะน้องก็จะไม่ไหวเลยโอ้ยทุงทานตัง ง่วงวะลูก ยังไง ทำอะไรคะ น้องก็จะไปไหนลูก แอม แอมแอมไหม ยังไงคะ ยังไง จุ่ม แอมไหม มัมมัม เอามัมมัมไหม มัมมัมไหม เอาไหมคะ ไม่เอามัมมัมไหม เอาไหมลูกมัมมัม มัมมัมไหมคะ มัมมัมมัม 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 ก็ได้เอามัมมัมไหม มัมมัมไหม ฮะ มัมมัมเหรอคะ หิวหรือง่วงนอนคะ ก็ได้ง่วงนอนเหรอคะ ไม่ต้องนอนเดี๋ยวหนูนอนดึกแล้วค่อยนอนโอเคไหมคะ เล่นก่อนค่ะ เล่นก่อนค่ะอ่ะยิ้มสวย ยิ้มสวยค่ะ <laughs> อ่ะยิ้มสวยค่ะ อ่ะจุ๊บจุ๊บค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บไหนกันยะอยู่ไหนไม่เห็นเลย จุ๊บจุ๊บค่ะอ่ะยิ้มสวยค่ะ กายยิ้มสวยเลยค่ะ